Yummy, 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 yummy.
Yummy, yummy, yummy.
คุณแม่ฉันทำไม่ได้สีฟ้า
Yummy, yummy. เอา
Yummy, yummy, yummy,
นี่ไง
ทำไมมา
ฉันจะ
หัวใจ
ฉันจะเอาสีแดง
หัวใจ
ฉันจะเอา
นี่มันสีชมพู
โอ้สีชมพูอ้าวหัวใจสีชมพูนะ
ไม่ อันนี้มันทำให้หัวใจนะ
เอาสีขาวใช่
ไม่ไม่ไม่ฉันจะเอาสีชมพูฉันไม่เอาเลยทำให้มันหัวใจนี่สิเอาได้ฉันจะเอาเป็นสีเหลือง
ทำไมเอาเยอะจังหัวใจ
โอ้โหโหเอาวันนี้นะเฮ้ย
สีอะไรก็เอาค่ะ
ไม่ก็เอาแหลกแบบนี้ทำอย่างแบบนี้แล้วก็จะไม่ลบ
ทำให้มันสวยๆเลย
แล้วก็จะไม่ดูลบ
โอ้ยไม่เก่ง
มันสวยนะ แต่จะไม่ลบ
โอเคไม่ลบค่ะ บอกก็ลองหนุนฉันจะไม่ลบนะ
ให้คุณแม่มาดู
ดูแล้วค่ะสวยมาก ทำไมใครเขาเราทำเก่งจังเลยนะ
คุณแม่ดู หัวใจสวย
โอ้
อเล็กซ์ชิโลอิซาเบล
โอ้ยอีกกี่บลาวูฟู
Den må bare snill og kose med Alex. Isabel skal kose med Alex.
Ja.
Det er bare snill.
Ja, Alex bare snill.
Ah, hvorfor går det ikke?
วูฟแล้วมันมาทำผมให้
มันมี
Hvorfor Alex slå Isabel? Alex ikke snill เหรอ
Den bare snill.
Ja, Isabel snill, Alex ikke snill.
Alex snill.
โอเค เอลาลีแกอเล็กซ์ <laughs> เอลาลีแกอเล็กซ์ Oh my god 3 ขวบรู้จักแล้ว ชอบคนนั้นชอบคนนี้ ว้าว สวยจัง So beautiful. ทำให้มันสวยๆ น่ะ น้องระบายสีหัวใจเหรอคะ ค่ะ ไม่ใช่อือ ค่ะ
ค่ะ
ทุกคน เอลล่าระบายสีโชว์ค่ะ สวยจัง
เดี๋ยวเอลล่าจะลบให้เสร็จ
Hva farge du
Nei!
Hva farge du tegne?
Jeg vet ikke.
Gul. Gul.
Gul.
Gul.
ฉันจะเสร็จนะ
อ้าว อันนี้ยังไม่เสร็จเลย
ฉันจะเสร็จนะ
อันนี้ด้วย นี่ด้วย
ฉันจะเสร็จ ฉันจะเสร็จเป็นแบบนี้นะ
ไหนเอาสีขาวทาหัวใจนี่ยังไม่เสร็จเลย
ลบ อันนี้ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนั้นแหละสีขาว
นี่ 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 นี่นะ
ตูดอ่ะ
ไอ้ตูดของฉัน <laughs> ก็ตูด
ตูด ตออู ตออู ดอ ตูด ก้น ท่องกอไก่ได้ไหม
โอ้
กอเอ้ย กอไก่ได้ไหมคะ
ฉันจะมา
กอเอ้ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้ามฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามถิ่น เอลล่าฮัม
ฮาบิก็พี ฮาบิก็
เฮ้ย สวัสดีค่ะสิ น้องหันหน้ามานี่ สวัสดีพี่ๆ ใน YouTube หน่อย สวัสดีค่ะ พี่ๆ ค่ะ
พี่ๆ ก็ตื่นนี่
พี่ๆ หลับแล้วที่ไทย บ้านเอลล่ายังไม่มืดค่ะ บอกสิ บ้านเอล
พี่มีเมีย
พี่อยู่ในนี้แล้วพี่นิชาอยู่หรือเปล่า
ไม่
พี่นิชาไปแล้ว
พี่นิชาอยู่ไหน
พี่นิชาอยู่ไทย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่นิชาโสเว้ย อย่าลืมแปรงฟันนะ พี่นิชาบอก เอาบอกพี่นิชา พี่นิชาอย่าลืมแปรงฟันนะคะ ก่อนนอน
พี่
แปรงฟัน
แปรงฟันด้วยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฟันผุนะ
เดี๋ยวฟันผุนะ เอาอะ กินแคนดี้หมด แล้วก็จะแปรงฟันนอน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง <laughs> ไฮไฮ Kan du si, kan du si hallo, hallo alle sammen น่ะ
นี่ นี่ นี่
Hei, hei, hallo.
ฉันจะลบนะ
Good.
ฉันจะลบ
เอล่า Good
เสร็จแล้ว
Good.
เสร็จแล้วคุณแม่
Good evening.
Good evening.
Ja, den er evening.
ปัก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 
ไก่มันทำยังไง ปักปักปักทำยังไง
ปัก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 
ปัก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  หมูมันร้องยังไงหมู
ไม่รู้
อ่ะ อุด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 
ฉันจะลบนะ ฉันจะลบ
แล้วบอกด้วยพี่พี่ฉัน
ฉันจะลบ
พี่พี่เอล่าลบแล้วนะ
นูมิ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 นูนูมิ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 นู
ลบแล้วใครจะว่า
นูมินูมินูมิ
ลบแล้วมาร้องเพลงหนึ่งเพลงเลย
นูมิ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 โนนูมินูมิโนมินูมินูมิโน ฉันจะไม่กอดหรอกพี่
Pappa, den er ferdig, maten. อุ้ย Mamma løper.
Mamma, du løper sammen med Ella.
Ja.
ฉันจะเอาวันนี้
เอาไปทำอะไรล่ะมาสิ เอาไปทำ เอาวาดเองเลยทีนี้ วาดปลาน่ะ เอาวาดปลาหน่อยอ่ะ วาดปลาค่ะ
ฉันจะทำไม่ได้ ฉันจะทำ dolphin.
เอาทำยังไงล่ะ
Dolphin.
เอาไปทำอะไร เอาออกทำไม
คุณแม่ ฉันจะหา dolphin อันนี้ อันนี้ dolphin ก็มีทำหน่อย
อ้าว ทำยังไง
ทำแบบนี้
อ่ะ โอเค มันใช่ dolphin เหรอเนี่ย
ทำหาง หางมัน หาง
เดี๋ยว อุ้ย
แล้วก็ทำแบบหน้า โอ้
โอเคค่ะ
ฮ่าฮ่า เราก็จะทำอันแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะล้อมนะ
ลบทำไม มันสวยจะลบทำไม ฮะ น้องจะลบเหรอ ลบทำไมอ่ะ มันสวยนะ ไม่ระบายสีเหรอคะ ระบายสีไหม ระบายก่อนแล้วค่อยลบ อ่ะ ลบก็ลบ ลบไปเลย ลบแล้วหนูจะวาดอะไรคะ
หนูจะวาดปลา
โอเคค่ะ มาวาด
ผมไม่วาดนะ
เอ้า น้องไม่วาดเหรอ
วาดตรงอันนี้ นี่ไง นี่ไงคุณแม่
ชอล์กสีขาว
เอานี่สิ
อันนี้คืออะไรเหรอ
สีขาวให้ทำปลาสวย
ทำปลาสวยค่ะ ชอล์กค่ะ
นี่ไง
โอ้ แบตเตอรี่ เดนนา แบตเตอรี่คุณแม่จะหมดแล้วนั่น
คุณแม่
แบตเตอรี่หมดแล้วค่ะ แบตเตอรี่หมดแล้ว ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
คุณแม่ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
เอามา มา มา สวัสดี บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ เฮ้ย มาเร็ว นี่ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ มาสวัสดีตรงนี้
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีปีหน้า
บ๊ายบายก่อน เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะ พูดด้วย
เจอกันใหม่นะครับ
ปิดตรงนี้ค่ะ สิ้นสุดตรงนี้ เด่น
นี่
ไหนตรงนี้นี่ เด่น
อันนี้ไหม
ถูกแล้วค่ะ ขนาดนั้นกด ไหน กดตรงนี้
โอ้ย ฉันจะกด
กดตรงนี้
อันนี้นะ
ใช่ค่ะ
นี่ พิมพ์
ตรงนี้